หลังจากวิป3ฝ่าย คือวิปฝ่ายรัฐบาลวิปฝ่ายค้านและก็วิปคณะรัฐมนตรี ได้มีข้อตกลง เรื่อง เวลาการอภิปราย ว่าให้ฝ่ายค้านสามารถอภิปรายได้28 ชั่วโมง ฝ่ายรัฐบาล7 ชั่วโมง เมื่อมีข้อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังมีปัญหาเรื่องการ กำหนด เวลาการประชุม ซึ่งมีการกำหนดให้เปิดการประชุมตั้งแต่ เวลา 8 นาฬิกาจนถึง ตี 5 หรือ 5 นาฬิกาในวันรุ่งขึ้น ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ เรื่องการประชุมแบบมาราธอน ข้ามคืนจนถึงตี 5 ซึ่งหลายฝ่ายก็ไม่เห็นด้วย จะมีเห็นด้วยก็คงจะเพียงพรรคเพื่อไทยเพียงพรรคเดียวเท่านั้นครับ ผมเห็นว่าที่ พรรคเพื่อไทย และก็รัฐบาล ต้องการที่จะให้มีการประชุม ต่อเนื่องไปตั้งแต่ 8 โมงเช้า ยันตี 5 น่าจะมาจากเหตุผลก็คือ 1 ทราบดีว่านางสาวแพทองธาร มีข้อจำกัด ในการตอบคำถาม และก็ในการตอบ คำอภิปรายของฝ่ายค้าน กับ 2 ช่วงที่เปิดให้มีการอภิปรายตอนกลางดึกกลางคืน ของฝ่ายค้าน นายกก็ไม่ต้องตอบคำถาม แล้วก็สามารถที่จะเตรียมคำถามโดยให้ ผู้ที่รับผิดชอบเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เตรียมคำถาม ไว้ตอบได้ ในวันรุ่งขึ้น 3. เป็นการปิดกั้นไม่ให้ประชาชน ได้มีส่วนร่วม หรือได้รับฟังรับรู้ การอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ เพราะถ้าอภิปรายดึก ก็จะเหลือประชาชนสักกี่คน ที่รอฟังการอภิปรายอยู่ครับ แต่ว่านางสาวแพทองธาร ก็คงจะ ไม่อยู่ในที่ประชุม ในช่วงกลางดึก และก็สส ก็จะเหลือเฉพาะคนที่จะอภิปราย กับคนที่จะประท้วงเท่านั้น แล้วก็คนที่ทำหน้าที่เป็นประธานที่ประชุม นอกนั้นกลับหมด นางสาวแพทองธารก็ยังประกาศไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าจะไม่อยู่ในช่วงดึกต้องกลับไปเลี้ยงลูก เพราะฉะนั้นจะเหลือประชาชนหรือ ผู้ที่สนใจติดตามการอภิปรายเนี่ย มากน้อยแค่ไหน คือถ้ามีแนวความคิดแบบนี้ เพื่อ จะเปิดอภิปราย เป็นเรื่องของฝ่ายค้านที่จะตรวจสอบฝ่ายรัฐบาลประชาชนไม่จำเป็นต้องมีส่วนร่วมและไม่จำเป็นต้องรับรู้อะไร ถ้าอย่างนี้ก็เสนอให้ไปประชุมที่เมืองบาดาล หรือไปประชุมที่ดาวอังคารดีกว่าครับ ผมอยากจะเสนอ เรื่องนี้ไปยัง ประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานทั้งสองท่าน ได้ทบทวน เวลาการ ประชุม ว่าจะเริ่มขึ้น เมื่อไหร่และก็ จะจบลงเมื่อไหร่ เวลาที่เหมาะสมผมเห็นว่า 9 โมงเช้าเริ่ม แล้วก็ไปจบตอนเที่ยงคืน แล้วก็นัดประชุมใหม่ ประชุมกันแบบนี้จนครบเวลาที่กำหนดไว้คือฝ่ายค้าน 28 ชั่วโมงฝ่ายรัฐบาล 7 ชั่วโมง จบวันไหนก็ เว้นไป1วันก็โหวต ไอ้อย่างเนี้ยถือว่าประชาชนมีส่วนร่วม แล้วก็จะ เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด ประธานสามารถทำได้เป็นอำนาจของท่านประธาน เว้นแต่ท่านประธานจะไม่ทำ ด้วยความเกรงใจผู้มีบารมี เหนือรัฐบาลชุดนี้อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ